มาละ พายุลมฝน บรรยากาศนะครับ บ้านลุงเบิร์ดนะ เริ่มแล้วครับ โอ้ ดู ลมฝนมาละ บรรยากาศ ซุ้มคอกควายนะครับ บาวล้านนา ดู ต๋อนนี้ตกอย่างหนักเลยนะครับ มืดตึ๊บท้องฟ้า บ้านลุงเบิร์ดครับ โอ้ย นี่ครับ ตกอย่างหนักเลย อย่างแฮงครับ ทั้งฝนทั้งลมครับ ต๋อนนี้ครับ อัปเดตครับ วันฝนตกครับวันนี้ครับ วันนี้วันที่ 25 นะครับ กันยา 2563 นะครับ นี่ครับ ฝนตกอย่างแรงในบ้านลุงเบิร์ด กั๋วฝนนี่บ่กั๋วนะครับ แต่กั๋วลม นี่ฮะ ทั้งฝนทั้งลมนะครับ ต๋อนนี้นะครับ ผ่อเก๊าเป้านะครับ เย็นมาเลยครับ ชุ่มฉ่ำเลย แต่กั๋วเป๋นลมนะครับ กั๋วลมนั่นนะ อย่างแรงครับ อย่างแรงครับ ดู ดูครับ ทั้งฝนทั้งลมนะครับ ดูต้นกล้วยครับ ฟังเสียงเต๊อะ มาต้นมะพร้าวเฮา จะใดก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะครับ กับข้าวบรรยากาศวันฝนตกครับวันนี้ แย่งกิ๋นยังล่ะ <laughs> แม่แย่งกิ๋น
ถามนั่นน่ะ เนี่ย
เออ ยายล่า บ่ตอบแย่งกิ๋นยายล่า ท่านผู้ชมเปิ้นผ่ออยู่ แย่งกิ๋นเท่านั้น ต๋ำปู๋ได้ นี่ นี่นะครับ ต๋ำปู๋นะครับ เออ บรรยากาศวันฝนตกนะครับ นี่ครับ นี่ ต๋ำปู๋นานะครับ วันนี้ กับผักลวกนะครับ ฝีมือยายล่า นี่ฝนตกนะครับ นี่ครับ บรรยากาศชุ่มฉ่ำเลยข้างนอก นี่ครับ เออ นี่นะครับ ต๋ำปู๋นานะครับ ต๋ำป่นปู๋นานะครับ วันนี้ครับ ฝีมือยายล่าเด้อวันนี้ กับผักลวกเฮาวันนี้ครับ บรรยากาศวันฝนตกนะครับ นี่ครับ ชุ่มฉ่ำเลย ฝนตก นี่เฮาจะลวกผักนะครับ พริกสดๆ เลยวันนี้ หน่อไม้ ใส่บักกอกด้วยเนาะ เออ นี่ดูบักกอกก็มีแล้วแม่
ดี
วันนี้ โอ้ มันเหมือนเนาะ นี่ครับ ใส่บักกอก ความจริงใส่บักกอกก็จะหวานนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ผักกับของเฮา ต๋ำปู๋ ป่นปู๋นะครับ ต๋ำปู๋นะครับ อันนี้คั่วเห็ดขมิ้นนะครับเนอะ นี่ครับ
มือว่า
นี่ครับ ปลาทอดของเฮา ผ่อหน้าคนทำเหมือนกั๋น
โอ้ ขอไปอย่างนี้ใช่ไหม
ผ่อหน้ายายล่าคนทำเหมือนกั๋น ว่ายายล่าเปิดผ่อข้าวเหรอ อุ่นนะ พอนะ เอาพอกำ นี่นะครับ ข้าวอุ่นพอควันขึ้นดู นี่นะครับ โอ้ย ข้าวอุ่นดู นี่ครับ มานะครับเนี่ย กิ๋นข้าวแลงวันฝนตกด้วยกั๋นครับวันนี้
พอดีนั่งนี่นั่งนั่ง
แกงฮังเลก็มีครับ
นั่ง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 
แกงฮังเลก็มีนะครับ นี่ครับ ลุงเบิร์ตจะแก้หลังแก้แอวหน่อยเนอะวันนี้ครับ ดูบรรยากาศครับ
กิ๋นข้าว
สุดๆ ครับ
เลย
นี่ มาครับ กิ๋นข้าวแลงด้วยกั๋นครับ
ปลาอยู่ไก๋
มาครับ ต๋ำปู๋ครับ มันนิดไหม เนื้อแคบหมู คนอื่นอิ่มละหมดครับ เหลือแต่ลุงเบิร์ตคนเดียว มีคั่วเห็ดด้วยนะ นะครับ คั่วเห็ดด้วย นะครับ นี่ต๋ำปู๋ ต๋ำปู๋นานะจ๊ะ ป๋าเนี่ยหอมอย่าเพิกเดียว <laughs> แล้วมีผักกับด้วยนะครับ หน่อไม้ครับ ผักต้ม แกงฮังเลเหลือนิดหน่อยครับ ครับ บรรยากาศ ลุงเบิร์ต วันฝนตก เอาหน่อย สุดยอด ฟังเสียงแคบหมู สุดยอดครับ บรรยากาศวันฝนตก จะได้กัน วันนี้ขอตั๋วไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ